สวัสดีค่ะวันนี้มาเปิดร้านแต่งหน้าให้คุณลูกค้ากันนะคะลูกค้าคือแบบ เอ้าทำไมเปล่าลูกค้าไม่มีอ๋อเปล่าลูกค้ามีแล้วแล้วที่นี่คิวลูกค้าก็ตามมาทีหลังนะคะแล้วแบบวันนี้จะแต่งหน้าแบบ colorful ให้คุณลูกค้าค่ะลูกค้าตาเขเลยค่ะ เริ่มแรกด้วยการเขียนคิ้วเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วสีดำเข้มเลยค่ะ ต่อด้วยอายแชโดว์สีฟ้ามาสิคะนั่นเลยค่ะ ก็จะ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 เป็นสีฟ้าแบบจึ้งมากทีนี้นะคะ ก็จะมีแก้มให้ลูกค้าเลยค่ะลูกค้าเลือกเป็นสีชมพูพริ้งแบบน่ารักเบาๆนะคะ ลูกค้าก็คือแบบว้าวจนตาขาวไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการเลือกสีลิปสติกนะคะ ก็จะมีสีส้มกับสีแดง แต่แบบลูกค้าเลือกไม่ถูกเลยค่ะทีนี้ก็เลยมีสีเขียวให้ลูกค้าเลือกลูกค้าก็เลยแบบโอเคเลือกสีเขียวไปเลยเพราะว่าจึ้งมากแล้วค่ะค่ะค่ะนะคะลูกค้าคือแบบเฮ้ยชอบมากค่ะ oh my god แล้วทีนี้ลูกค้าคือแบบหน่อยมากเพราะชีไม่มีผมเลยก็เลยแบบทำผมให้ชีสักนิดนึงโอเค แล้วก็จะย้อมผมนะคะจะใส่เป็นสีม่วงนะคะลูกค้าคือแบบอึ้งไปเลย ต่อไปจะเป็นอ c เซสซอรี่นะคะ โอเค ติดกิ๊บหนึ่งมาสองมัดเฮ้ยแบบจึ้งมากยั่วเกินคุณหนาก็ใส่ติดเพชรอีกแล้ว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 เฮ้ยแกสวยมาก เฮ้ยแบบลูกค้ามาอีกแล้วสองคนจะเป็นคุณฝนแขกแล้วก็คุณกระต่ายน้อยนะคะ คุณกระต่ายน้อยอยู่ไหนจองคิวเราไม่มานะคะ โอเคมาแล้วค่ะเจอกันค่ะ